สักหน่อยก็ไม่มีคนใส่บาตร เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นคนต่างพื้นที่ต่างถิ่นมาอยู่ในบ้านเราเราก็ให้การทำนุบำรุง เราบำรุงศาสนาบำรุงวัดวาอารามอย่าปล่อยให้เป็นวัดร้างครับ ถ้าเป็นวัดร้างเมื่อไหร่ปุ๊บถ้าไม่มีสิ่งก่อสร้าง มากันไว้ อาจจะมีคนบุกรุกด้วยซ้ำครับ ที่วัดร้างที่ผ่านมาในอดีตหลายวัดครับ ร้างแบบแปลนราบเลยครับเหมือนกับสนามฟุตบอลเลยไม่มีสิ่งปลูกสร้างให้เห็นชาวบ้านก็ไปบุกรุกคนนั้นเอาทีคนนั้นเอานิดคนนี้เอาหน่อย นะฮะก็ทำให้ที่วัดร้างตรงนั้นหายไป ถึงแม้ว่าเราจะบุกรุกแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินนะ ที่ครอบครองได้ครับแต่กรรมสิทธิ์ในการถือครองไม่มี เพราะฉะนั้นที่วัดร้างเราเยอะครับที่โดนชาวบ้านเขาบุกรุกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลนะครับถึงแม้ว่าท่านจะอยู่รูปสองรูปก็มา ภาษาอีสานบ้านเราว่ามาจังหันมาเพลได้ตามปกติ นะครับแล้วก็ฝากถึงพระคุณเจ้าเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ ต้องเอาใจใส่นะครับในเรื่องการดูแลวัดวาศาสนานะครับ กิจของสงฆ์นะครับผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับทุกวันนี้บางทีก็ สื่อนี่ก็สำคัญนะ ถ้าเห็นพระทำอะไรไม่ดีไม่งามหน่อยเขาก็ถ่ายรูปลงคลิปลงเฟซบุ๊กลงไลน์แล้วก็ สอบที่มาที่ไปกันแหละครับทีนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันรืนนี้ก็จะไปสอบอยู่ที่อำเภอท่าตูมอยู่เคสหนึ่งแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไร นะครับ เรื่องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถ่ายลงคลิปลงแล้วก็โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กนะครับไปอวดไปอ้าง นะฮะ ซึ่งมันกิจของสงฆ์ไหมก็ไม่น่าใช่นะครับ ทีนี้นะครับข้อที่5วัดที่จะสร้างใหม่ของเราเนี่ย ต้องอยู่ห่างจากวัดเดิมหมายถึงว่าวัดที่อยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยในรัศมี8อาคารฝั่งโน้นที่เรามีอยู่ในที่มีปรากฏอยู่ในผังเนี่ยครับมีอยู่ ขออนุญาตนะครับในผังก็ที่แจ้งไปนะครับมันก็จะมี แป๊บหนึ่งนะครับ ในผังก็จะมีอยู่4รายการนะครับ หมายเลข1ก็มีกุฏิเจ้าอาวาสกว้าง6เมตรยาว10เมตร ราคาไม่ได้ลงไว้นะครับแต่ก็คงจะหลายตังค์อยู่2กุฏิพระลูกวัดกว้าง4เมตรยาว6เมตร3ศาลาการประเรียนกว้าง8เมตรยาว22เมตร หลังนั้นนะ ครับหลังนั้นหลังนี้เราไม่ได้พูดถึงนะฮะ แล้วก็4ห้องน้ำก็จะเป็นฝั่งโน้นนะครับ สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ก็น่าจะเกินเงินก็จะเกินแสนแล้วเนาะ นะฮะอันนี้คือกติกา นะครับ เพราะฉะนั้น6ข้อนี้ครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ ว่าเข้าเกณฑ์หมดนะครับ จังหวัดนั้นเป็นคนอนุญาต นะครับแต่ก่อนส่งเข้าไปที่ส่วนกลาง โอ้โหกว่าจะกลับมาครับคนก่อสร้างเนี่ยพูดก็พูดถ้าอายุไม่ยืนตายก่อน นะฮะผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งฟังนี่กว่าจะได้ผูกพัทธสีมาก็ไปก่อนก็มี ด้วยความยุ่งยากความล่าช้าเขาก็เลยปรับกฎกระทรวงใหม่ก็คือให้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆเป็นคนอนุญาตในการสร้างวัด ใช้เวลานานไหม อนุญาตประชุมวันนี้เสร็จเดินเอกสารไม่เกินอาทิตย์ครับก็จะเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดให้ท่านลงนาม พอลงนามอนุญาตสร้างเรียบร้อยปุ๊บ อาจจะเชิญตัวแทนเข้าไปรับที่ศาลากลางจังหวัดที่สำนักงานทุกจังหวัด หรืออาจจะเอาออกมาให้นะนำมามอบให้ที่วัดเลยก็ได้ นะครับ พอผู้ว่าอนุญาตแล้วเนี่ย ต่อไปขั้นตอนต่อไปต้องส่งไปที่ส่วนกลางเลยทีนี้เพื่อ ตั้งวัด อ๋อทำไมต้องสร้างต้องตั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวัดมันล้มหรือไงที่ไม่ตั้ง <laughs> ไปตั้งวัดนี่อาจจะนาน ก็ ปีหนึ่งได้ไหม ประมาณนั้นประมาณปีหนึ่ง นะครับ ทำไมถึงช้าเพราะเข้าไปอยู่ในจังหวัดเข้าไปอยู่ส่วนกลางเพราะมันหลายจังหวัดครับ บางจังหวัดนี้ไม่ใช่แค่วัดเดียวนะครับส่งไปที่10 กว่าวัด20 วัด กว่าจะเสนอผู้บังคับบัญชากว่าโน่นนี่นั่น76 จังหวัดกี่วัดล่ะครับทีนี้รวมกันมันก็เลยช้าตามคิวแหละครับทีนี้ แต่พอทำอยู่ในจังหวัดเรากับจังหวัดใครจังหวัดท่าน มันก็ไม่เยอะ เนี่ยอย่างวันนี้ประชุมที่นี่เสร็จก็จะไปที่อำเภอเขาสิลินอีกวัดหนึ่งประมาณบ่าย 2วัดนั้นอาจจะมีปัญหาสักนิดนึงเนื่องจากว่าที่ดินมีแค่2 ไร่ นะฮะอันนี้อาจจะมีปัญหา แล้วทีนี้สร้างวัด6 ไร่ไม่น้อยกว่า6 ไร่แล้วน้อยกว่า4 ไร่มีไหมโทษทีน้อยกว่า6 ไร่ได้ไหม แต่ว่าปัญหาก็คือมันกินเนื้อที่วัด ใช่ไหมฮะ เวลาหลวงพ่ออยากจะพัฒนาอยากจะปรับปรุงพื้นที่อยากจะเอารถแทรกเตอร์รถไถมาดันมาเกรดก็กลัวญาติโยมจะว่าเอา อ้าวไปแล้วทีนี้ อันนี้ฝากนะครับฝากผู้นำตรงนี้นึงเลยนะเป็นข้อสังเกตการณ์อย่างหนึ่งที่ผมทำงานมา ที่โคราชเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านไม่ให้มีเลยนะท่านบอกว่าอย่าไปอนุญาตเขา นะสร้างคอนโดให้เขานะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นผมไปอยู่มาขอนแก่นเหมือนกัน เนื้อที่วัด4 ไร่ครับเป็นเจดีย์กระดูกนี่ประมาณเกือบไร่หนึ่งนะครับ โอ้โห เหมือนดอกเห็ดนะครับขึ้นอยู่ หลวงพ่อเจ้าว่าบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงท่านว่างั้นอาตมาก็เพิ่งมาอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้น
วัดจะต้องเจริญด้วยพระที่มีการศึกษา สนองแนวความต้องการของประชาชน ซึ่งต้องการมีวัด และก็ทำความหมายของวัดให้มันถูกต้อง ว่า ความถูกต้องของวัดมันคืออะไร จริงๆแล้ว เคยพูดอยู่บ่อยครั้ง ว่า วัดควรมีอย่างวัดหรือศาสนาเราควรจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือของการเมือง เพราะว่าพื้นฐานแล้วเนี่ย ตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องคำว่าศีลห้าก็คือการจัดระเบียบของสังคมนั่นแหละ แต่ถ้ามาดูขีดความสามารถของพระเราจะเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าแค่นั้น เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งอาจจะมีการ ล่วงเลยขอบเขตอะไรต่างๆเหล่านี้มันทำให้เกิด ภาวะของคำว่าโอเวอร์ตามมาในภายหลัง ดังนั้น การมีวัดแต่ละครั้งคือการสนใจใส่ใจของญาติโยมในสังกัดวัด ว่าจะต้องดูแลและบำรุงอย่างไร ให้เกิดการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้หาพระยาก แม้แต่วัดเจ้าคณะตำบลของอาตมา ตอนนี้ก็มีอยู่6รูปให้มาอยู่นี่อีกรูปหนึ่งละ ก็เหลือที่นู่น5พอดีเลยพอดีกับงานศพ พอดีเลยนะ นี่ก็คือปัญหาสำคัญแต่ว่าเราจะทำไงล่ะวัดจะได้มีพระครบ5รูปอยู่ตลอดทั้งปี ทุกวันนี้ค่อนข้างจะหายากและ ถามว่าท่านเจ้าคณะอำเภอจริงไหมก็จริงแต่ท่านก็ต้องยอมรับว่าเป็นความจริงเรื่องนี้ นี่คือการหายากและก็เคยพูดอยู่บ่อยครั้งถามว่าทุกวันนี้เขาก็มีกฎหมายอนุญาตให้คนทำงานในกิจการต่างๆทั้งราชการและเอกชน มีสามารถลาบวชได้1 พรรษาถามว่าใครเคยคิดที่จะทำบ้างนี่ก็ต้องถามเพื่อเป็นเรื่องเครื่องสะกิด เตือนใจสำหรับญาติโยมทั้งหลาย
ครับผมสวัสดีครับผมนายสุริยายอดเสานะครับในฐานะ ตัวแทนของชาวบ้าน กระพี้ประดู่ทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทางพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็ทาง คณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้มา ในวันนี้ครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ชาวบ้านจะได้ สมความตั้งใจที่ ตั้งใจอยากจะได้วัดกันครับผม ก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs> สาธุ ตบมือให้หน่อยเอ
ครับก็ที่มาของที่ตรงนี้ก็คือเป็น จิตศรัทธาของชาวบ้านทุกคนนะครับ ว่าตั้งใจอยากจะได้วัดแล้วก็เลยมีที่ดินแปลงตรงนี้ครับที่จะขายก็เลย ร่วม จิตศรัทธาทำบุญกันสมทบ กันร่วมซื้อครับผม
ล้านสี่ล้านสี่
ครับผม ก็ น้องก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ตอนนี้ก็เพลแล้วตั้งสำรับกับข้าวไว้ด้วยนะครับเตรียม